สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกมือค่ะพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้สจิมพาพี่พาน้องมาหาเลาะป่าเนาะค่ะ
ครับผมป่าแถวบ้านเนาะ
แม่นค่ะ เพราะว่าฝนตกไปได้3-4มื้อแล้วเนาะ มื้อนี้ก็โชคดีของเฮาค่ะพี่น้อง
แม่นมาเลาะป่า
มาพอ <laughs> นี่ค่ะ
<laughs> เพิ่งขาลายพี่น้อง
เห็ดเผิงขาลายหรือว่าเห็ดเผิงหวายเนาะ นี่พี่น้องหลายดอกเลยค่ะนี่กำลังตะมุตะมิเลยมึง
ทางอุบลเพิ่นเฮ็ดเพิ่งหยังก็
กำลังออก เห็ดเผิงหวายบ่
เพิ่งวายบ่อุบล
แม่นบ่นี่ดอกหนึง นี่นี่ นี่5 6 7ดอก
โอ้ดอกหนึ่ง ตะกี้ทางอุบลเพิ่นบ่เก็บเอาได้พี่น้อง ว่าเพิ่นเลือกได้เนาะ
เป็นสัญญาณที่ดีของเฮาค่ะ นี่ สวยงาม
เพิ่งคาลาย เพิ่นสิออกคมน้อยๆได้อพี่น้องบ่ได้คมแห้ง ก้อยนี่พอดีเลย
มาจอบเบิ่งลายมือ
เดี๋ยวบ่เนี่ย
มือได้ก็มาเลาะมาเลาะค่ะแต่ฝนเพิ่นบ่ค่อยตกคักเนาะทางนี้เนาะ
เสียงฟ้าห้องซุมื้อซุมื้อ จักเพิ่นไปตกทางใด
ตกอีก แต่ตกอีกรอบนี้
แม่น
ออกคักเลยเลยค่ะมา
ตัดเลย
เก็บเลยค่ะ ผึ่งนี้นิยมก่อยเด้อจ้ะ จังแสบเนาะค่ะ ตุ่มน้ำคุ้มเพิ่นออกแต่เพิ่นคุ้มบ่แห้งค่ะพี่น้องคุ้ม พอดีแสบ
นี่ต้มน้ำบ่ได้ออกสีม่วงๆเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้ สีม่วงๆพี่น้องบางคนย่านได้เห็นเป็นสีม่วง
จะเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะ
พี่น้อง สักดอก กำลังงามเนาะ ถ้าเบิ่งมันสิมีอยู่บ่พี่น้อง ยังย่างรอเบิ่งจักหน่อย
ดินทั้งล่างเพิ่นจุ่มอยู่
เฮาก็สิเบิ่งหม่องใดที่เพิ่นเคยออกเด้อครับผม หม่องใดเพิ่นเคยออกนะเพิ่นจะออกเห็ดหมู่นี้ ถ้าหม่องใดบ่เคยออกเพิ่นบ่ออกเด้อครับเห็ดนี่สิออกเฉพาะบ่อนที่เพิ่นเคยออกเท่านั้น